้าพื้มหัวใจที่ได้มาเที่ยวกาญจนบุรีกาญจนะบุรีกาญจนบุรีสวัสดีครับบอเจค้าสบายดีสวัสดีสบายดีวันนี้เรามีโอกาสเลยมาพบพ่อโคจรกันอีกแล้วดีใจบ่โบกหลายมือลายวันเราได้มาพบพ่อกันเนาะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งมาพบพ่อแล้วพากันเดินทางมาที่ค่อนข้างที่จะไกล้อยู่นะสำหรับบอเจบอเจบอเคยมานะเมืองกาญจนบุรี กาญจนบุรีเนาะมากับไฟแน่ลเนี่ย,นนยมากับบ่าวต้นแล้วก็บ่าวโบเฮ้ยทักทายจะเป็นไฟเนี่ยสวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกของเออเป็นครั้งที่2ของบ่าวต้นที่มาก,กาญจนบุรีแต่บ่ครั้งแต่ว่ามาแห่งนี้นั่นคือแห่งครั้งแรกอ๋อท้องแรกแต่ก่อนอไปไปอ่หยังวะอำเภอหนองปือบ่หรือว่าอีหยังยเลยหนองปูเซนบุรีเด้่บ่หนองปือนี่อีก น้องปืออ้อกาญจนบุรีตำบลน้องปือ้อบเรื่องอำเภอหนองปื้อนี่แหละตำบลหนองปือ้อเนาะมีตำบลหนองปืออ้อบาต้นก็เคยไปแต่อันนี้ครับงงเรื่องเพราะว่เคยมาเนาะแปลว่าอยากมาหลายเทื่อแล้วเบิ่งรถไฟมรณะเป็นหยังคือห้องรถไฟมรณะโอ้รถไฟนี้ก็สร้างด้วยการทรมานอ๋อทรมานไทยเป็นคนสร้างจังหวะเด้อตัวนี้ญี่ปุ่นเลยเป็นคนแบบว่าเริ่มลเลิศเป็นไทยเป็นคนลีเริศการญี่ปุ่นเป็นการสร้างมันสร้างยากบกบ่าสร้างยากกว่าหรือว่ามันก็คือเป็นมีผู้สูญเสียโอ้แปลว่า คือคือแบบว่าอ่านประวัติมาคือว่าแนวนี้เนาะคือว่าเจาะภูเขาบริเวณยังไ<อ>ง<อ>เห็ดไปตัง้งูเขาแบบว่าภูเขามันก็นแข็งอยู่แล้วมันหินแม,นม่นบ่ล่ะคันเห็ดไปทางภาคอีสานมันก็นง่ายๆเนาะพนเป็นท่งเพียงแบบว่าที่ลาบานะแสดงว่าพื้นที่ตรงท่าบ่เจาะพื้นที่ตรงนั้นถาาัดซ่างไปที่อื่นแห่งใกล้แห่งแมน่นแมน่นแม่นแม่นอ๋อตองสีองซิเดี๋ยวเขาขอไปเบิ่งไปเบิ่งของจริงเลยทั้งนี้ทั้งนี้ย่างไปทางนี้อ้าววันนี้เบ่เบาแจ็บเนาะได้พากันมีโอกาสมากเนี่ยวันนี้ นี่ลูกหลานเ<อ>พ่ลยรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นบ่แม่รถไฟไทยอันนั้นไห่มันไม่ถือนี่แม่เหมือนรถไฟกับได้ของแข่ววันนี้ของแิ่ววันนี้รือว่าของโซ่ทางประชมตอนนี้เบาก็ะที่ว่ากับเบาแจ็บเบาตนจ้าภาก,กัญญางเขาไปเบิงรถไฟหรือว่า,าสะพานเนาะสะพาน,นเป็นสะพานรถไฟนั่นเองเองนาะพี่น้องเนาะแจ็บมาจาักเทื่อมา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 เฮ็ดอีหยังอย,ง,อยงอยู่ด้วนี่ เบิ่งในคูเกิลตั้งหลายปีแล้วว่าอยากมาสรถไฟสายมรณะเป็นจังได้คือว่าห้องมรณะมรณะไปไปเฮ็ดอีหยังอยู่เลยเนี่ยเบิ่งรถโนเพราะว่าอันนี้เพิ่นบ่ได้ใช้งานเลยไดนแสดงว่าแสดงว่าก่อนบ่เคยใช้เด้อยู่พี่ของแท้อยู่พี่มื้อนี้เฮามาเบิ่งพี่จะเพือเปิดไฟบ่เห็นหุงบ่ใช่มันคือเปิดเนาะบัดนี้โอ้ยยูพี่ยู่พี่ของของของแท้มื้อนี้เฮามาเบิ่งล้างรถไฟเด้ยนี่มานี่มานยุ่ยว่าสิให้เบิ่งแต่ล่างมันบ่โบกให้เฮ็ด ขอ้ล้องแถะเลยมาดพอมกตีนเป็ดด้อมดอกตนเป็ดงนี่อยู่ฝฟังนี้อุ๊ยบาจับโอ้ยคุณหลเขาจะเอางท่องเที่ยวบะถ้าท่องเที่ยวได้ไปบ่าจะไปมาต้นสะพานแควใหญ่กกตีนเป็ดทุกคนนี่คือค้องแน้ไปเลยนะฮะมาดิบาต้นบาดเจับบาโอ้โหขอบ จังหวะขอบใจยังได้ดิเอาที่พามาเที่ยวแบบนี้แล้วนี่เคยมากทันตีเคยมาเนาะครั้งแรกของชีวิตได้ยังไงไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วถ่ายหู่นไปเที่ย้เลยถ่ายเป็นอย่างนี้เลยเอาไว้ติดฟ้าห่องเอาไว้ติดให้ลุ่ให้ร้านเบิ่งว่าครั้งหนึ่งเคยไปเที่ยวดินแดนประวัติศาสตร์กาญจนบุรีเขาใจบอกเออน้อยคนสิได้มาสำหรับคนไทยแท้ๆบางคนเพิ่นอาจจะบ่เคยมาเลยมื้อนี้ก็บบาลต้นบาลโบได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งโดยเฉพาะแม่นพี่น้องทางฝั่งสปปลาวหรือว่าพี่น้องทางฝั่ง ประเทศไทยที่เห็นงานอยู่ต่างประเทศเนาะแต่ตอนนี้กาญจนบุรีของพวกท่านนี่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแบบนี้แล้วทุกคนเนาะถือว่าน,นักท่องเที่ยวนี่ให้ความสนใจโดยเฉพาะแมนนักท่องเที่ยวต่างชาติอากาศกําลังดีเลยเนี่ยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยสำหรับคลิปนี้บาบกับบาตุนกับทีว่าเรื่องราวดรามูลพ่อกับบาบคู่เนาะแต่ว่าที่เ้าคู่ตอนนี้เขาอ,อยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยว้าวเปล่งบรรยาก,กาศพี่น้องเอ๋ยนักท่องเที่ยวนี่ฮะ เปลี่ยนวิธีการตอนนี้มาอยู่ที่ต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเนี่ยฮะหลังจากที่ไล่คลิปบาโบเองกับ่ายคลิปอยู่ที่กรุงเทพเนะฮะมีเอฟซีหลายหลายทานเพื่อนกับว่าโอ้ยยังไงบาโบมาถ่ายต่างจังหวัดนะมือหนีมาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้โหนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่จะมีนักท่องเที่ยวนะครับจะเป็นชาวไทย และก็ชาวต่างชาตินี่ฮะว้าวสุดยอดพี่น้องเอง๋ยนีฮะว้าวมาบุกเองกันจะยา่างขบไปดันไนนะครับมันเด็เจ็บคอพี่น้องเอง๋ยนี่คือบรรยากาศนะฮะบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่อยู่บนสะพาน เอาไปใส่เลยทีมงานบ่าวบุเราถาพศกันบบาแจมบบ๊อบบี้ฮะเป็ได้ไลยอดยดัยงสุดยอดนี่แหละนี่สิ่งเหล่านี้มันเป็นประวัติศาสตร์นะเบาบุนะจักหน่อยใส่บบาแจ๊บเต็มแล้วมาทีนี้เต็มหลายคนก็สิบกว่าคนเอ้าคนร้าน <c oughs> พี่น้องเอ๋ยน,นะฮะสัมผัสกับบรรยากาศจริงเลยตอนนี้ <c oughs> เหมือนจะมีการบูรณะนะฮรท่านผู้ชมครับจะมีเหมือนเอาเหล็กมาทําเป็นนั่งร้านนะครับอ๋อมีการทาสีทาสีใหม่นี่เราจะไปยืนแล้วก,กดถ่ายให้หน่อยอันจะมีการทาสีใหม่นะครับเหมือนสีกันสนิมสีรองพื้นนะครับพี่น้องครับ ว้าวตอนนี้บาวพวกเองก็ถือได้ว่าเดินมาตรงกลางสะพานแลมเนเอไว้นะฮะก็จะมองเห็นแม่น้ำแคว ตอนนี้ก็รอทีมงานอยู่พี่น้องเอยนะฮะบาตุนกับบาวจ็บยังวัฒน์เห็นอย่างมากเลยตอนนี้อ <c oughs> ย่าเป็นเห็นแหละสัมผัสกับภาพบรรยากาศนะี่ฮะเป็นสะพานเหล็กพี่น้องเอ๋ย ได้สิมาจับบิ่งบางจับกันนะกันนะมาหนี้ใส่บจัจะกเต้นจักบาทหน,นึ่งเต้นบ่อยเลยนี่เออนจ่เป็นสายตาหนึน่งสองสามเท่นไแถเดิมแถ่ดมแถด้มแถ่เแถเม,ถเม,ถเมไอเมาเหล้าตีนี่กินของเมาเหล้า อันนี้กันนะกินของมอเล่าไทยเอกลักษณเป็นท่าเต้นแห่งความสุขนะทุกคนเอุปวารเป็นการมาครั้งแรกของหมอแจ๊บเนาะหมอแจ๊บรถไฟเพิดกามานี่บมาบมามาไอ้มาเพราะทุกท่านบุษันมันจะมีแจ้งเตือนอยู่ด้จะเป็นรถไฟที่รถนี่เราเปิดเสียไปสาต่อไปในรถไฟก็จะเป็นรถไฟที่เขาแบบว่าเที่ยวรถไฟที่นำเที่ยวเฉพาะไอ้กาญจนบุรีเนี่ยเฉพาะไอ้รถไฟสายบมรณะและจุดที่จะ นนประสนทธิาพาไปคือว่าสะพานเก่าสะพานเก่าเล็กเล็กเก่าๆเดี๋ยวเพื่อนมาหากาักษานินเวทใหม่ดีกว่บอเบอเคยเห็นบอเล็กไหมนี่อยู่บ้านท้องมีดโอ้โหเล็กยังดีด้วยนะไเล็กยังดีแต่ว่าประเทศไทยคือในลื่นถิ่นดิถามว่าเพื่อนเ็ชใหม่ได้บอกเ็ชใหม่ได้เพื่อ,อนบอกอนุรักษ์ของเก่าไว้คือจริงนี่ก็คือเก็บไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวดิ ชาสิมักของใหม่ตลอดบางทีของเก่ามันกันส้่งให้มันมีมูลค่ามันก็มีมูลค่าเข่ือยาระาคืประถาขาแม่นำของ เขาคิดว่าสภาพธรรมชาติน้ำขมว่างอะไรงาอะไรน้ำใสเนาะน้ำใสแบบนี้น้ำเป็นสีเหมือนมรกตอันนี้ไอ้น้ำธรรมชาติเลยเลยบ่เจ้าอนุรักษ์เอ้ยแต่นี่น้ำหนาฝนนะแต่หน้ำที่ขุนเลยนะน้ำเขาน้ำเขาสิเป็นแบบนี้น้ำลงมาจากเขาน้ำหินน้ำเขาเป็นแบบนี้น้ามันยังใสเลยทุกคนเนาะเป็นเป็นความใสบริสุทธิ์เลยนะบอเจ้าหวานนะเพราะว่าหนาฝนความจริงเขาจะเห็นน้ำมีความขุ่นเป็นสีดินเนาะแต่อันนี้เพิ่นสิแปลกไปเนาะทุกคนเนาะบอเจ้าเขาหูเกันว่า มันเป็นอะไรเลยสวยอ๋อเอามุมนี้มุมนี้อยากถ่ายรูปไฮบอลจ่มเด้มุมนี้อ๋ออีทีอรอลหรืออรลออีหลีมุมเนี่ยโอโ้โหวิวนี่บอลจ่มฝั่งนี้จะมองเห็นโอโ้โหแหลท่องเที่ยวที่เดินนะฮะชมความงามและความมีเสน่ห์มามามา มุมนี้เนี่ยบอแจ๊บนี่บอลมีสายไฟนี่ยอย่างงามเลยมุมนี่ยงานโอ้ยขื่นทำจุดลงนี่บอลบอลบอลืมลงตามงมอันงงบอกไปเด้อฮะเนาะหนึ่งสองโอ้เอามาอยู่ในไก่กันนี่เท่โอ้โหสีไทยพายก่อนลำพื้นนี่ไายแล้วถ้าแล้วเดี๋ยวยังคอยไายไหมเอาโทรศัพท์มาให้หรือยังนี่ ใจจกาญนบุรีฮะป้าปื้มหัวใจที่ได้มาเที่ยวกาญจนบุรีกาญจนบุรีกาญจนบุรีสุดยอดเอ้าฝากให้ถือนะที่ท้าบุรู้สึกอี๋เอาตุ่นเพิ่นเปไหนดีเพิ่นได้มากเพิ่นได้มากซิบเทื่อแล้วซิบเทื่อแต่เพิ่นไม่เคยมาเนี่ยซิบเทื่อเคยมาเลยป้าป้าไปไปกมาเออกำมันได้ก็มันได้ระวังถึกมือได้นะเห็นมือนะ โอ้สบายดีต้นสบายดีสบายดีปอบเป็นอะไรนี่เพดึ่งตือนเตือนตือนเตืนเนีเพราะว่าเบิ่องต้นในกูเกิลว่าสะพานมรณะสะพานมรณะบ่เคยมาจักเทื่อมันนี่มีการซื้อไผ่เบ่าวต้นเนหลังจากที่นั้นกันบอกว่าอันนี่มาฮะไปบใส่วาสิไปกับอันชนบุรีชนบุรีแมนกับกับกันจานาบุรีมันก็คือกันเนี่ยบุรีคือกันบุรีคือกันแต่ว่าอันนั้นคือทะเลอันนี้คือแม่น้ำแควมีภูเขาอันนั้นมีชายหาดอันนี้มีภูเขาบอกเลยว่านะคือคือเบาต้นว่าอะไรในชีวิตของบ่าวต้นมักภูเขา มักภูเขาเป็นพิเศษภูเขาคือว่ามักภูเขามักภูเขาจะเป็นอย่างไรมันมันมีต้นไม้มันมีอ่ามักแต่ภูเขาบ่มักแต่ภูเขาเมียเขามักบ่บ่บ่มีเขาเมียเขาบ่มักยันถือภูเขาอ่ามักแต่ภูเขาเมียเขาเนี่บ่มักเนาะอยากจะบอกว่าบ่าวต้นนะบ่าวโบเองกับบ่ามาเนี่หลายเดือนอ่ะเด้หลายเดือนแล้วก้าวแรกที่ย่างเขาม่านะบ่าวต้นนะจะหลับตูดไหนถึงธรรมชาติโอ้โหพี่น้องเอ๋ยเนี่ยโอ้โซนขนาดนี้บางยัง จที่อ,ทอยากให้มาแบบว่ามาส่วนมาการจนาบุรีว่าผู้เขาขคนเนาะธรรมชาติแบบนี้คือว่าการจนาบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งทีมธรรมชาติแบบว่ายังงดงามคือเก่าเลยเบิ่งไหมเป็นจังหวัดทีสมบทุกคนเบิ่งไหม บ่มีเครื่องเสียงเงียบเนาะนี่แหะคือประเทศชิงซีสัมผัสได้โอ้โหอิจฉาคนกาญจนบุรีได้ยังแม่นอยู่แบบสงบอยู่แบบอนุยืนหนักไ่ง่ายซช่ฝากสวัสดีทักทาย FC ฟซีบอลตุนบอลบุบบวแจ็บเนาะที่อยู่กาญจนบุรีนําเนยทางมาทอดเหลวบ่งหวัดมาถึงแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีนที่อ่าสิบสามสตุลาคม67็ดบอลตุนบาวแจ็บได้มายืนอยู่จุดนี้ทุกคนสะพานที่เก่าแก่แล้วก็มีประวัติศาสตร์ ที่ยาวนานเอาอย่างสีอองซีบอบอต้นความมีเอฟซีเพื่อนกันในเบิรงคลิปเฮาเพื่อนกันอยากเห็นเขาหลุดซึ้อกข้องเฮานะแต่เคยมาหนิจิ๊เทื่ออะไรเป็นบอยังบม่เคยมาจิ๊เทื่อนยังบม่เคยมาจิ๊เทื่อยอาวสัญญะการที่มาบอลต้นบม่เคยมาจิ๊เทื่ออยากจะถามเขาหลุดซึ้อป่าเจ้าคู้ขู่มีสะพานแบบนี้ค่อยนั่นบอคืออยู่ในประเทศไทยเนาะมีสิ่งมีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนกับสิลงข่าวลงในกูเกิลลงในยูทูบลงในซีรีส์เฮากับซื้อซาบอกว่าเอออ่ากันว่าเฮาอยากนั่งรถไไไฟปปเเเที่ยยวช้า็นกลับ มันขึนมาโหลดรถไฟสายมรณะกาญจนบุรีกรุงเทพนี่เห็นบอกนี่คือเลยคือคือแปลว่าการสะดวกสบายในการหาแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยจากรูปภาพที่เห็นตามสื่อครับของจริงเป็นได้ด้ก็ของจริงเล้วเนาะแบบตามรูปภาพเขาเขาไปเห็นแบบว่าเล็กกับเขาสนิมแบบนี้เก่าๆแบบนี้แบบว่าเก่าแท้เก่าว่าแบบนี้นะ มาเห็นตัวจริงแ้วโอ้สมซื่อแบบสมแบบว่าายประวัติสะอาดเลีมาต้นสะพานแห่งนี้มีมูลของสะพานแห่งนี้มีที่มาจะมีบุญมีความเกี่ยวเนื่องมีความเกี่ยวพันไม่ได้มาเยือนได้เป็นเป็นในวันสั้นแบบว่าสะพานแห่งนี้แบบว่าไพ่เป็นผุดสางคอยชิด้บอกคือว่าคอยคนมีความเกี่ยวพันแบบใดคอยสิดบอกคือโอ้โหเด้โหแต่่าญี่ปุ่นนี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอาริกาโตเออแสดงว่าว่าเขาญี่ปุ่นสางนะคอยคอยคิดออกแล้วตอนนั้นคอยปเป็่นโฟกัวให้ญี่ปุ่นอ วก็เอยเป็นพราว่าญี่ปุ่นนั่นแหละกอ,อยังมีบแบบว่าเกี่ยวดองน้องยุ่งอยู่นี่นะยังได้มาสัมผัสอีกครั้งหนึ่งพ,พี่น้องเลยนะครับวันนี้ามาบอกมาตวจมาจบมาเทียวเนาะเดี๋ยวเราจะขอมูลเพื่ออาจจะบอกเกงหรกแต่อยากมาเที่ยวอยากมาเที่ยว <ๆ S 2> อยากมาอวดอวดยังอยางมาอวดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเคยได้มาที่นี่เขาเป็นคนลาวเขาเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนเขาก็ได้มาเที่ยวประเทศไทยประเทศไทยอิสระกับพวกเขาขอแค่ว่ามาถึง้องทำคนไม้เอ้าต่อยัเขามานี่ ตื่นเต้นข่อยเขาใจว่าจะตื่นเตือนสิ่งหนึ่งเขาจะเห็นถามเจ้าเห็นตำรวจเอียงมายางตามเจ้าบ่อบ่มีบ่มีก็อยู่โซนเพิ่นได้เพิ่นอยู่ป้อมทางกูอยู่เพิ่นก็มีตกาดแบบว่าเจ้าต้องการกาดบ่ให้ต้องการกาดบ่นั่นบ่เนาะคือมีบุหรี่บ่มีหรือว่าทะเลาะวิวาทเสียงครุ้งเสียงเพลงคนขี้เหล้าเมายาบ่มีนี่นี่แหละคือเสน่ห์อีกแบบหนึ่งที่ดึงดูดนะคุณเที่ยวอือใช่จากมุมนี้เขาย่างอะไรมุมนึ่มุมหนกันไปไปมาต้นมาแจ๊บย่อมาที่ปิดสิ โอ้ยเจ้าน uhm like ี่เป็นยังไงเจ้าหนิก็แกขี้มูมันคันดังมองไปไกลพอเจะปู่อ้อเปิดดอกเลยสวยงามบอกได้คำเดียวว่าสวยงามคือความสวยงามของธรรมชาติเลยกอผู้คนเนาะมากมายมาเบิ่งกันนี่มันสะท้อนอยู่แล้วมันบอกบอถ้าบสวยงามมัมีมนคลังมีบุคนที่มาขนาดนี้สถานที่ที่เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์มีความสวยงามมีมนคลังขนาดเอาเจ๊มาเห็นเลยโอ้บอกเลยว่ามันอยากมาอีก มันอยากมาอีกอาลีคือว่าสุดยอดอาลีบาโบก็ต้องขอบคุณประเทศไทยเลยกะต้องบูริมขคนบาโบกันบาบาโบเป็นผู้นำพามาเนาะบอเจ็บเคยมาจากเถื่อเนาะสถานที่แห่งนี้ที่ว่าดีใจครั้งหนึ่งไปเินไปเินและเมื่อนี้ก็เป็นเป็นมือที่อ่าคนไทยเขายุดกันเนาะสุดร้ายเนาะมันเนี่ยมันทีสามเนาะเป็นเป็นชื่ยใจที่สุดของนไทยเกือบโบเดมาแล้วโมลีเกือบโบเดมานั่นแหละมีอุปสรรคแต่บุญยังหอดนะบาโบยังมาได้มันยืนอยู่ตรงนี้ดิบ่เจ็บอยู่ตรงนี้นะบ่จบมาอดลนนะี่ ยืนอยู่ตรงนี้โบขิดว่าสิได้มาฮอดแต่วันนี้มาฮอดดีใจทุกคนดีใจพีเนาะโอ้โหวันนี้ก็ะทิว่าให้ยมาจับกับมาต้นเพิ่นกะเลาะเลาะลินแล้วก็สัมผัสกับผ่าบรรยากาศก่อนเนาะพี่น้องเนาะสําหรับวันนี้คลิปนี้มาโบเองก็ถือว่าจะข้อเนียนท่านผู้ชมไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยก็จากนี้ลืมกดไลล์เป็นกําลังใจให้บมาโบนําแน่พี่น้องเอ้ยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สําคัญสนับสนุนมาโบโดยการมากดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสวัสดีครับ ว้าวจากมุมนี้ลองจากมุมนี้